สวัสดีค่ะสวัสดีในวันหยุดเนาะสวัสดีในวันเสาร์ค่ะ ท่านที่สามารถท่านที่อยากทำบุญท่านยังสามารถร่วมทำบุญได้นะคะ ลิงก์บัญชีกับไลน์ทิ้งไว้ใต้ YouTube ให้ ยังเปิดทำ นะคะตามที่ท่านตามกำลังศรัทธาท่านเลยส่วนพรุ่งนี้จะเป็นวันทอดกฐินของหลวงพ่อกลมอภิลาโสนะคะ ค่ะ สำหรับ แต่วันนี้รายชื่อที่ส่งมาจะถูกส่ง ส่งรายนามน่ะสักประมาณบ่ายสาม อืมถ้าท่านส่งมาทีหลังเราก็จะเขียนแปะเพิ่มให้นะคะแล้วก็เขียนรายนามสมทบไป เป็นเจ้าภาพสามัคคีด้วยกันเนาะ แล้วก็ เอ่อ ค่อยแบบเห็นประเด็นของคุณ อะไรอ่ะ แอดยุรีขีด พี หก โอหรือหกศูนย์ นะคะ สติ สติ นะคะคำพูดของคุณที่พูดถึงเรื่องสติ โอเค ทุกคนในช่องมีสติแม้กระทั่งตัวผู้พูดเองมีสติ มีสติไม่พอมีสมองเขาพูดถึงอะไรคลิปเมื่อคืน เขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึงงานสายตางานสีหน้างานรอยยิ้มส่วนไอ้เรื่องชุดนงชุดนอนมันเป็นคำพูดประกอบ เขายังแยกสรุปให้เราฟังว่า ค่อยยังแยกสรุปให้ทุกคนในช่องฟังว่าเขาฟังออกมีแต่คุณน่ะ นอกจากกำลังสติสูงแล้ว กำลังสมองเนี่ยยังเกิน งานที่เขาควบคุมไว้อีก คุณ เริ่มใช้ความรุนแรง ในช่องนะคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณก็จะไป ฟาดกับคนโน้นฟาดกับคนนี้ไม่ใช่อะไรหรอกที่ค่อยบอกเจ้านี่ เพราะเดี๋ยวจะมีคนไปฟาดคุณ อืม เดี๋ยวจะมีคนไปฟาดคุณ ซึ่งค่อยต้องมาห้ามทับนะคะ ส่วนเรื่องอะไรคะ ประเด็นที่สอง ใช้หลอดใช้ ส้อมช้อน หรือสิ่งของต่อมีอะไรของอะไรคุณใช้กับเพื่อนคุณ โอเคทุกคนทราบเพราะคุณเม้นเขาบอกไม่รู้แต่ทุกคนในนี้ไม่ใช้กับเพื่อนค่ะยิ่งคนที่ถ้าหากเขา มี มีอะไรนะคะมีคนรักอยู่แล้ว เขายิ่งไม่เลยค่ะไม่ใช้หลอดเดียวกันแม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนก้อยที่เขามีสามีอยู่แล้ว เขาก็จะระมัดระวังเรื่องพวกนี้มากอุปกรณ์สิ่งของที่มันจะไปโดนน้ำลงน้ำลาย หรือทำให้ก่อเกิดโรคติดต่อหรือเชื้อโรคได้ดิ เขายิ่งต้องระมัดระวังนะคะยิ่งเขาน้องๆทั้งสองที่เป็นดาราเขายิ่งต้อง save ตัวเองไม่ได้ง่ายๆเหมือนอย่างคุณคิด เอ้ย ขนาด โทษนะคะ บางทีงานบริการบางประเภทนะเขายิ่ง save ยิ่งระมัดระวังตัวเอง มันไม่ใช่ว่าจะไปหลอดไปช้อนไปอะไรเดียวกันนะเข้า เดียวกัน คุณเห็น คลิปที่กินอยู่ที่ร้านอาหารไหม คนพี่ยังบอกว่าช้อนอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะบอกใครบอกแม่ก้อย อืม คุณไม่คิดเอาสิ คุณมีสตินี่ คุณมีสมองนี่ นี่ฉันก็อยากจะเป็นมินิมอลมินิมอลนะ เป็น ม่อมม่อมแม่มแม่ม เจ้าก็ มาให้ค่อย เดือดเลือดพล่านหรือจะชอบอย่างเงี้ย หรือว่ายังไงหรือว่าบ่ถือเลขบ่เมื่อวานยังจะบ่ซื้อตัวมันถือ กำลังสติสูงสูงซองมึงก็ดูมัน ตัวใดมันล็อกอยู่กล่องสลากตัวใดมันอยู่กล่องสลากตัวใดมันออกมาแล้วนั่นน่ะ โอ้ย ค่อยกับ มาว่าค่อยแต่เช้า สายๆค่อยก็ ค่อยก็เป็นน้ำเจ้าแล้วล่ะเป็นน้ำเจ้าเดี๋ยวค่อยซุน เออ เหลือใจ นากับพ่อได้แทงต้องมาชี้แจงใน YouTube เอาไปเอามาจักสิกลายเป็นตัวอีหยังละเด้บาทที่นี่ ก็ นะคะขอความร่วมมือ ฟังให้จบ ค่อยบอกว่าอย่าเรียนลัดอย่าเรียนลัดเรียนไปทีละสเต็ป อย่าเร่งรีบ อย่าเรียนลัด อย่า คิดว่าคนเขาโง่เขาไม่ได้โง่เขาฟังค่อยรู้เรื่องอ่ะไปอ่านดูเมนต์สิเขาฟังรู้เรื่อง เขามี เขามีการศึกษาสูงกว่าเจ้าก็มีพุ่นน่ะ เออเขามีอาชีพการงานที่มัน คักกว่าเจ้าก็มีพุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นฟังออกเขาเจ้าฟังออกเขาเจ้าฟังออกเพิ่นฟังรู้เรื่องส่วนคนที่ไม่รู้เรื่องเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ยังได้ถามกันแปลให้คอยฟังแน่ว่าหมายถึงอีหยังเพราะว่าค่อยใช้สองภาษา เนี่ยเออ นะ คุณต้อง นะคะเดี๋ยวคุณไปเพ่นพ่านกับท่านอื่นๆที่อยู่ในช่องอีก เออค่อยก็ยังถ้ามาใหม่ยังไม่ไปถึงไหนก็ไปดูมันจบใครเขาจะไม่มีสติใครเขาจะไปคิดหรอว่า อะไรนะอยู่ในห้องนอนโอ้ยมันบ่มีผู้ใดทายดอกอยู่ในห้องนอนน่ะนะคอยสิบอกให้คนที่ทำน่ะคือคนแบบไหนคะ บ่ต้องไปถึงกันอีหยังก็คิดวิเคราะห์แยกแยะอีหยังดอกบ่ต้องมาเว้าดอก แค่ ความเหมาะสมเขาก็ไม่ทำแล้ว หรือไปแบบจะไลฟ์ สดอยู่ด้วยกันหรือว่าจะทำคลิปแบบ อยู่กับแฟนค่อยว่า ไม่มี คนเขาเจ้าระดับการงานระดับทำเกี่ยวกับเรื่องสื่อเขายิ่งต้องระมัดระวัง มากๆนะคะ นะคะ อืมแต่เห็นไหมนั่นน่ะขนาดว่าอะไรนะเอาเอาเอาเข้าปั้น ไอ้อะไรอ่ะล่วงลงที่กางเกงคนน้องอ่ะคนพี่ยังบอกเออน้องต้องเช็ดเองมันมันจะไอ้นั่นเออมันจะไอ้นั่นมันจุดไอ้นั่นเออมันต้องเป็นจุดที่น้องเช็ดเอง เขารู้แต่เขาไม่ได้วิเคราะห์ตรงชุดนงชุดนอนชุดนอนชุดอะไรเนี่ยเขารู้ว่าถ่ายซีรีส์ถ่ายนิตยสารถ่ายอย่างแต่เขาพูดเรื่องงานสายตานะคะโอเคไหม นะใครที่ถูกใจค่อยล่ะ ใครที่อยากทำบุญโอน ส่วนใครที่ถูกใจค่อยบอกว่า จะให้กินกาแฟโอนเออเขียนไว้ด้วยคนละบาทสองบาทเนี่ยได้แล้วนี่กาแฟเซเว่นนี่สิบสี่บาทอะนะ ข่อยละนาย เว้าให้ข่อยกะซ้ำเว้าให้คนอยู่ในช่องคือกันว่าเขาเจ้าบ่มีหลักคิดเขาเจ้าคิดได้หมดนั่นแหละเขาเจ้าคิดออกรู้เขาเจ้าหูจัก เด้อเอาค่อยขออนุญาตนะค่อยจะรีบไปแต่งหน้าขับรถ มันสิมาทั้งศูนย์ทั้งขี่ไล่บ่ได้ได้มือนี่ มันจะต้องสวยๆงามๆสิไปเอาบุญจิตใจล่มลื่นก็ข่อยบ่ได้ด่าเจ้าเด้อข่อยเว้าให้เจ้าคิดข่อยให้สติเจ้า เพื่อเจ้ามาบอกให้ข่อยมีสติเพื่อเจ้าสิได้มีสติว่าข่อยเว้าหมายถึงหยัง โอ้ยเลยสิกลายเป็นไล่โคตรไปแล้วบัดที่นี่โอ้ นะโอเคค่ะต้องขออภัยท่านอื่นๆด้วยนะคะต้องขออภัยกราบขออภัยท่านอื่นๆด้วยนะคะเออสื่อสารกับท่านนี้เดี๋ยวแบบบางท่านก็อยากจะสื่อสารแต่กลัวว่ามันจะไปอีกมิติมึงก็เลยเออขอรับหน้าที่เป็นผู้บาดเจ็บบาด ไตแทนโอเคค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ